อนิสงส์กถินตอนที่สองประวัตินายตินาบาลบุญทอดกระถินนั้นเป็นบุญใหญ่เพราะเป็นกาลทานที่จำกัดด้วยกาลเวลาทั้งเป็นสังคทานอันบริสุทธิ์ที่ถวายแก่หมู่สงฆ์ยิ่งถ้าได้ทุ่มเททำอย่างสุดๆชนิดที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันด้วยใจที่เลื่อมใสศรัทธาอย่างยิ่ง บุญที่เกิดขึ้นย่อมมีอนุภาพมากไม่มีประมาณบุญนั้นย่อมส่งผลโดยเร็วพลันให้ผู้ทำม,มีชีวิตที่จเจริญรุ่งเรืองขึ้นในปัจจุบันและบุญนั้นยังส่งผลต่อไปในอนาคตให้ได้เสวยทิพยสมบัติในสวรรค์เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเลิกยากเลิกจนไปทุกชาติตราบวันเข้าสู่พระนิพพานดังเรื่องของนายตินบาลที่จะเล่าต่อไปนี้ในสมัยของพระกสปะสัมมาสัมพุทธเจ้ามีชายผู้หนึ่งยากจนมากจนถึงขนาดที่ไม่มีชื่อเขาได้มาอาศัยอยู่กับเศรษฐีท่านหนึ่ง มีหน้าที่เกี่ยวย่าเศฐีจึงตั้งชื่อให้เขาว่านายตินนบาลผู้ดูแลรักษาย่าวันหนึ่งเศรษฐีต้องการทำบุญทอดกรถินจึงแจ้งข่าวให้เหล่าบริวารทราบเพื่อให้ได้มาร่วมบุญด้วยกันกับท่านข่าวบุญกรถินนั้นได้มาถึงนายตินนบาล เขาเกิดจิตศรัทธาอยากร่วมบุญกระถินกับท่านเศรษฐีด้วยแต่ก็มิได้มีทรัพย์อะไรติดตัวเขาเลยนายตินาบาลจึงรีบกลับมาบ้านเพื่อดูว่ามีทรัพย์สิ่งของอะไรที่พอจะทำทานได้บ้างแต่ก็พบกับความว่างเปล่าเขาถึงตัดสินใจเอาเสื้อผ้าของตนซึ่งมีอยู่ชุดเดียวนั้นไปขาย เพื่อจะได้ร่วมบุญกระถินและนำใบไม้มายเย็ดเป็นผ้านุ่งกันอุจจาร์เมื่อเดินไปถึงตลาดประชาชนเห็นการแต่งกายของนายตินบาลเช่นนั้นต่างหัวเราะเยาะอ,อย่างขบขันส่วนนายตินบาลกลับพูดว่าพวกท่านนะอย่าหัวเราะเราเลยเราจะนุ่งใบไม้เป็นชาติสุดท้ายชาติหน้า เราจะนุ่งผ้าทิพย์นายตินนบานได้นํำเสื้อผ้าของตนไปขายแก่พ่อค้าคนหนึ่งพ่อขาคนนั้นก็ขบขันแต่ก็รับซื้อไว้ทั้งทั้งที่ยังไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรโดยให้ราคาห้ามาศกเมื่อขายเสื้อผ้าของตนแล้วจึงนําเงินที่ได้มาห้ามาศกนั้น มาปรึกษากับท่านเศรษฐีว่าจะนำเงินนี้นะมาทำอะไรดีท่านเศรษฐีจึงแนะนำให้ไปซื้อได้และเข็มนายตินาบานจึงนำเงินนั้นไปที่ตลาดเพื่อซื้อได้และเข็มท่ามกลางเสียงหัวเราะอ,อีกครั้งนายตินาบานเมื่อซื้อเข็มกับได้มาแล้วจึงนำมาร่วมบุญกระถินกับเศรษฐี ท่านเศรษฐีเห็นดังนั้นก็เกิดความปีติและได้อนุโมทนากับนายติณบาลและนำเข็มกับได้นั้นมาเป็นบริวารกระถินการกระทำของนายตินาบาลทำให้เท้าสกะเทวราชบนสวรรค์ชั้นดาวดึงเกิดล้อนรุ่มจึงส่องทิพยาเนรตรวจดู ได้เห็นการกระทําที่ทําได้โดยยากนั้นจึงเกิดความศรัทธาเลื่อมใสจึงได้ลงมาปรากฏกายที่บ้านของนายตินบานเขาเมื่อได้พบเท้าสก,กาัดเทวราชซึ่งประทับยืนสว่างสวัยอยู่กลางอากาศก็ตกใจเป็นอย่างมากเท้าสก,กาัดเทวราชจึงแนะนำพระองค์เองว่า เราน่ะเป็นเท้าสัก,กะัะเรามีจิตเลื่อมใสในการกระทำของท่านซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ยากจริงเธอปรารถนาสิ่งใดก็จงขอเรามาเถิดเราจะให้พรเธอสี่ประการนายตินาบาลได้ฟังดังนั้นจึงขอพรสี่ประการว่าหนึ่ง ขออย่าให้กระผมได้คมเหงสตรีทั้งด้วยกายวาจาและใจ 2. ขออย่าได้มีความตรณีในการทำทาน 3. ขออย่าได้มีคนผ่านเป็นมิตร 4. ขอให้ได้พัญญาที่ดีมีศีลมีธรรมท้าวสกาเทวราชจึงถามว่า เธอก็เป็นคนยากจนทำไมจึงไม่ขอให้มีทรัพย์มากๆละ่ะนายตินาบาลกล่าวตอบว่าการได้เป็นคนดีและมีคนรอบข้างเป็นคนดีน,ะนับว่าเป็นทรัพย์อันประเสริฐแล้วท้าวสก,กะเทวราชเมื่อทราบเหตุผลดังนี้จึงอนุโมทนา และให้พรทั้งสี่ประการจงสำเร็จข่าวการทำทานของนายตินาบาลล่ำหรือไปไกลจนพระราชาทราบจึงเรียกตัวนายตินาบาลมาตรัสถามเมื่อทรงทราบเรื่องราวทั้งหมดจึงขอแบ่งส่วนบุญนายตินาบาลก็แบ่งส่วนบุญให้พระราชาจึงพระราชทานทรัพย์ให้แก่เขา ตั้งแต่นั้นมานายตินาบาลจึงกลายเป็นเศรษฐีด้วยผลบุญในปัจจุบันนั่นเองเมื่อใกล้จะละโลกเขาได้ระลึกถึงการกระทำอันยิ่งใหญ่ที่ทำได้โดยยากโดยเฉพาะบุญที่ได้ร่วมทอดกระถินถวายแด่พระกสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าคตินิมิตก็ใสสว่าง ด้วยอำนาจบุญที่ได้กระทามาดีแล้วเมื่อละโลกแล้วบริวารก็มารอรับกันอย่างมากมายเข้าแถวรอรับเพื่ออัญเชิญเทพปบุตรใหม่ขึ้นเทวรถเพื่อกลับวิมานบนชั้นดาวดึงเมื่อขึ้นเทวรถแล้วก็ลอยขึ้นเบื้องบนไปสู่พบดาวดึง เสวยทิพิยสมบัติอันตรการตามาถึงพบชาติสุดท้ายเขาได้มาบังเกิดในสมัยของพระสมณะโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เกิดเป็นชายและได้ออกบวชในพระพุทธศาสนาได้บรรลุอรหัตผลในที่สุดด้วยอำนาจแห่งบุญที่ทำมาดีแล้ว เราจะเห็นว่าบุญที่เกิดจากการทอดกรถินนั้นภากทำรรอย่างทุ่มเทด้วยจิตที่เลื่อมใสเต็มที่แล้วแม้ทรัพย์จะน้อยแต่ผลบุญนั้นมิได้น้อยเลยจึงขอเรียนเชิญท่านผู้มีบุญทั้งหลายมาสั่งสมบุญร่วมกันด้วยการทอดกรถินสามคัคคีที่วัดพระธรรมกาย ในวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้โดยพร้อมเพรียงกัน